สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองใบงานที่สิบวิชาสุขศึกษาพละศึกษาครับ ข้อหนึ่งครับ บุคคลในวัยใดที่มีโอกาสเกิดพฤติกรรมเสี่ยง มากที่สุดครับวัยใดนะครับสำคัญก็คือวัยรุ่นนะครับไม่ต้องดูข้ออื่นเลยครับแน่นอน เด็กผู้ใหญ่ชรานี่ไม่ไม่ไม่ ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ข้อที่สองครับบุคคลใดตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงมากที่สุดนะครับ แดงเลือกคบเพื่อนที่ดีอันนี้ไม่เสี่ยงนะครับฟ้าเป็นคนชอบอยู่คนเดียว ดำเป็นเด็กตั้งใจเรียนหนังสือ ขาวเป็นคนมีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ ดีนะครับเนี่ย คนที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับพฤติกรรมเสี่ยงนะครับเขาอาจจะคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวหรือ เราก็ไม่ทราบความคิดของเขาได้นะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ พฤติกรรมเสี่ยงหมายถึงอะไรนะครับพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ พฤติกรรม ที่เสี่ยงต่อการดำเนินชีวิตสูญเสียหน้าที่พิการหรือเสียชีวิต นี่นะครับข้อนี้นะครับ เสี่ยง พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ฝ่าฝืนกฎหมาย ดำเนินชีวิตไปสู่อันตรายนะครับเสี่ยงก็คือเสี่ยงนี่ครับสำคัญที่สุดนะครับการดำเนินชีวิตสูญเสียพิการหรือเสียชีวิตเนี่ยสำคัญมากนะครับ ข้อที่สี่ครับข้อใดคือประโยชน์ของการสังสรรค์นะครับประโยชน์ของการสังสรรค์ การสังสรรค์ก็คือการมาอยู่รวมกันนะครับแล้วก็พูดคุยนะครับเหมือนงานรื่นเริงสังสรรค์นี่นะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสุขในการการจัดกิจกรรมสังสรรค์ เป็นการรวมกลุ่มบุคคลที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี แลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติและประสบการณ์ระหว่างกันนะครับประโยชน์ก็คือนี่นะครับเมื่อเจอกันเราก็ต้องแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ใครมีความรู้ดีๆเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับข้อที่ห้าครับ คำว่ามั่วสุมหมายความว่าอย่างไรมั่วสุมมั่วสุมก็คือการชุมนุมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป การรวมกลุ่มบุคคลที่ทำกิจกรรมดีๆการชุมนุมกันเพื่อกระทำในทางที่ไม่ดี การรวมกลุ่มกันแลกเปลี่ยน นี่นี่นี่ข้อนี้นะครับ รวมกลุ่มกันในทางที่ไม่ดีนี่นะครับ มั่วสุมนะครับ ในเครื่องหมายคำพูดนะครับคิดก่อนทำคิดก่อนพูด เป็นทักษะใดนะครับ เป็นทักษะการคิดการตัดสินใจและการแก้ปัญหานะครับเนี่ยครบเลยนะครับคิดก่อนตัดสินใจแล้วก็คิดแก้ปัญหานี่นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ การมั่วสุมเสพสารเสพติดย่อมก่อให้เกิดผลกระทบในด้านใด แต่ว่าข้อไหนที่เป็นการยกเว้นนะครับ ได้เพื่อนใหม่ สติปัญญาต่ำลง สุขภาพร่างกายอ่อนแอ อารมณ์และจิตใจไม่ปกติ นี่นะครับ ข้อนี้นะครับ ได้เพื่อนใหม่ ยกเว้นข้อนี้เลยครับ ได้เพื่อนก็จริงแต่ว่าเพื่อนไม่ดีนะครับ ข้อที่แปดครับ ในการเลือกที่นั่งรถโดยสารประจำทางที่นั่งตำแหน่งใดไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยกอไก่นั่งกลางของตัวรถขอไข่นั่งข้างซ้ายของตัวรถข้อควายนั่งด้านหลังของตัวรถข้ององูนั่งด้านหน้าของตัวรถนะครับ ข้อนี้นะครับ นั่งด้านหลังของตัวรถนะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับไม่สมควรไปนั่งนะครับ ข้อเก้าครับ ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบของการมั่วสุมเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเล่นแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เป็นไข้ปวดมือเคืองตาเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับเมื่อเล่นแล้วไม่ใช่ก็คือเป็นไข้เนี่ยนะครับ เล่นแล้วไม่เป็นไข้นะครับ แต่ว่าหนึ่งปวดมือเป็นแน่นอน เคืองตาเป็นแน่นอน เป็นโรคกระเพาะอาหารเนื่องจากว่าไม่ทานอาหารนะครับเล่นเพลินนะครับ เล่นเพลิน ต่อไปข้อที่สิบครับ บุคคลใดมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นมากที่สุดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนนะครับ มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นนะครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับ